สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดถึงทุกๆท่านครับพี่น้องวันนี้ก็ ได้รับข่าวร้ายนะครับ ก็ ออกมาออกมาจากบ้าน แล้วก็มามาบ้านงาน หลานชายตายเสียชีวิตนะครับ พี่น้องผู้เพิ่นเป็นมหานั่นแหละแต่ก่อนเนี่ยก็เคยอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งผู้เพิ่นเป็นมหาอยู่ไอ้ที่บวชอยู่วัดหนองเงินห้อย บัดที่นี้เพิ่นเสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตวันที่สิบเจ็ด เออวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชม วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับแต่ว่ามื้อนี้กะ เป็นมื้อที่ที่สองที่สาม นะครับผมก็เลย ถือโอกาสมาอัปเดต ถือโอกาสมา มางาน ลูกสาวเออลูกชายเอื้อยนะครับอันนี้เพิ่นมา เพิ่นมาเสียเงินค่าฌาปนกิจนะครับ อันนี้คือ เอ่อบอกง่ายๆว่าเป็นกรรมการนะครับ คุณพ่อบุญเตือนกุศาเดชกรรมการ กรรมการเงินสามร้อยเพิ่นสวัสดีทักทายกล้องนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมสิไปอัปเดตเอ่อ ทาง อันนี้เพิ่นนะครับทางหีบศพเพิ่น ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ พี่น้องเพราะว่ามัน
แมนอยู่
มันบอกง่ายๆว่า เรื่องแนวนี้นะครับ พี่น้องบ่ได้นัดบ่ได้หมายบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เตรียมตัวนะครับฮอดยามเป็นก็เปลี่ยนไปฮอดยามนี่ก็เป็นมา แต่ก่อนมันอาจจะสะท้อนแสงในนิดนึงนะครับอันนี้ผู้ว่าเสียชีวิตนะครับ วุฒิพงษ์โจรสา ที่เพิ่นเป็นพระมหาวุฒิพงษ์นั่นล่ะนะครับ พอดีมันซื้อออกมากะ บัดสิมา อยู่ รักษาตนรักษาตัวเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนป่วยอ่อนๆแอดๆแน่เนาะ มาที่นี่กะ ออกมากะ รู้สึกว่ารักษาบ่หายนี่แหละท่านผู้ชม บ่หายก็เสียชีวิตไปก็ว่าบ่เป็นแล้วเนาะ ได้บรรยากาศเกี่ยวกับงานเพิ่นนะครับ มาอยู่อันนี้เพิ่นนะครับบ้าน บ้านน้องสาวเอื้อยธรรมดาเพิ่น เพิ่นนอนอยู่หน้านะท่านผู้ชม เพิ่นนอนอยู่หน้าแต่ว่าบัดนี้คันสิไปเฮ็ดงานอยู่หน้า ก็ว่ามันมันไกลบ้านไกลเมืองเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาจัดงานอยู่บ้านน้องสาวเพิ่น อันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าแต่แต่ประมาณจักจักโมงเศษๆเนี่ยครับท่านผู้ชมไอ้แขกกันยังบ่ทันไปบ่ทันมาปานใดเนาะ อ่า
เน็ตมันบ่ค่อยดี
แม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ยังเว้าเรื่องโทรศัพท์อยู่ แม่เพิ่นเว้าโทรศัพท์กับน้องสาวเพิ่น เอาแงกกล้องมาให้เบิ่งน้องหน้าน้องสาวแหน่ เห็นเห็นชัดเจนเลย อ่า ครับสิเดี๋ยวเดี๋ยวถามมื้อใดสิออกมาก่อ มื้ออื่นบ่ อ่ามื้ออื่นเพิ่นเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นสิออกมา
เป็นยามมื้อเช้า
เอามื้ออื่นพ้อกันเด้อมื้ออื่นพ้อกัน วันพรุ่งนี้ค่อยพบกัน ฮะ เอาหาเออ ครับผมครับผม อันนี้พ่อพ่อผู้เป็นเสียชีวิตนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยพ่อใหญ่
อ่า
ครับผม นี่น้องชายเพิ่น <laughs> น้องชายน้องชายผู้เป็นเสียชีวิตโอ้โอ้อ้ายเพิ่นโอ้ยหลง อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นโอ้ยผมก็หลงท่านผู้ชม อันนี้อันนี้แม่แม่ผู้เพิ่นเสียชีวิตนะแม่เอ่อมาหา
หัวนั่ง
อันนี้ยายนะครับแม่แม่ของพ่อเพิ่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศครับดูบรรยากาศงานศพแต่ว่าบ่ยามมื้อเช้ามันมันมันแต่เช้าอยู่ท่านผู้ชมมันยังคนบ่หลายอยู่ คิดเบิ่งกรรมการเพิ่นมานั่งถ่าเก็บเงินฌาปนกิจนี่ก็ เพิ่นก็ยังบ่มาเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปออกไปเบิ่งทางครัวบัดทีนี้ ไปดูบรรยากาศ ด้านครัว ก็มีแต่จุ่มบ้านพี่บ้านน้องเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งครอบครัวไอ้ไอ้ทางทางครัว เดี๋ยวออกมาเบิ่งทางทางนิดนึง อ่าอยู่ เฮ็ดไว้อยู่วางสี่แยกนะครับ สี่แยกกลางบ้าน ด้านทิศตะวันตกก็จะออกไปบ้านเตยอืมเดี๋ยว ด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะออกไปบ้านหนองแต้ เออถ้าด้านทิศเหนือ อันกลางเต็นท์เซอยู่นี่จะออกไปบ้านดอนกลาง ถ้าด้านทิศใต้นะครับ ทางจะออกไปบ้านหม้อทอง มันออกไปได้หลายๆบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมออกไป ออกไปเบิ่งบรรยากาศทั้งครัวนะครับทั้งครัวทั้งครัวแบบนี้ ไปดูบรรยากาศ ทั้งครัวนี่หน่อยหนึ่งท่านผู้ชม เพราะว่าเฮ็ดครัวนี่ เอาออกมาไว้ไกลเติบ ไปเบิ่งครัว ไปดูครัว แม่ครัวมีแต่ผู้สวยๆมีแต่คนสวยๆนะครับ มีแต่คนสวยๆมีแต่คนโสดๆนะท่านผู้ชมแม่ครัว
คนโสดเนาะ
ทักทายท่านผู้ชมหน่อย โอ้ย
ไปตากผ้าแล้วมั้ง
คือนางมองงาม <laughs>
<laughs> ตอนนี้ว่างตอนนี้ว่าง
อันนี้อันนี้ต้มจืดเพิ่นเปิดหม้อให้เบิ่งเนี่ยอู้ยเป็นตะกินท่านผู้ชมน่ากินน่ากิน
เอาผักหอมมันก็เหลือ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นกินข้าวเป็นตาแซ่บเด้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ กินข้าวสองคนก็แซ่บเพิ่นว่า เพราะว่ามันอยู่กับบรรยากาศแบบนี้พอครัวเพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็หิวข้าว เอาสดสดคำใหญ่ๆให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ยงำงำงำแซ่บเด้อ อันนี้เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อนนี่แนวกินผัดอิหยัง
ผัดกบ
ผัดกบอู้คือได้กบอ่ะ คือบ่เอาหนูขึ้นมาเฮ็ดกินแหน่วะ หนูตัวผู้ตัวใหญ่ๆมีได้ทอ พี่แข้งนี่ มื้อนั้นจะกินเนาะให้เวียดเดี๋ยวก่อนเนาะ อันนี้เป็น สิ่งของที่ซื้อมาท่านผู้ชมยัง เตรียมการไว้อยู่นะครับเพิ่นสิออก ประชุมเพลิงอยู่ประมาณวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันนี้ก็ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะครับ วันนี้ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าผมผมจำวันที่บ่ค่อยได้วันที่ยี่สิบเก้าล่ะคือ คิดว่าคือสิแม่นอยู่นะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเฮ็ดอาหาร มาทำอาหารบัดนี้ อันนี้เอิ้นแกงเขียวหวานบ่
แกงกะทิ
แกงกะทิ
แกงเผ็ด
อุ้ยหอมบ่ท่านผู้ชมหอมบ่โอ้ยกลิ่นหอมขนาดเลย กำลังฟดรวงรวง หอมมากเลยนะครับ หอมหอม อันนี้เอิ้นผักอันโหระพาโอ้แม่นอยู่บ่ แต่ว่าภาษาบ้านผมเอิ้นผักบูรพา เอาต้นมันไว้ให้ในเด้อ จะไปปลูก นั่นม้วนม้วนนั่นเก็บมาปลูกเป็นเมื่อไหร่เนี่ย อยู่ห่าง โอ้ หมอลำปลูก กินข้าวแซ่บบ่ โอ้แซ่บครับแซ่บครับ อืมกินข้าว พอควรหน่อย <coughs> มัดข้อจักบาทเนี่ย
อีนี่คือ
นั่นดิเอาขาลงแน่
เอาขาลงได้
ขาลงแน่
นั่น
แม่
ยิ้มเลยค่ะ
แม่ครัว แม่ครัวโสดเด้อแต่ว่าอันผู้ใดผู้มานำเพิ่นบัดนี้
น้องชายน้องชายน้องไส้ลา
บ่โอ้น้องชายเพิ่น
สามโมงก็บ่มา
น้องชายล่ะ
แต่ว่าโอ้ยอย่าไปว่าให้เพิ่น ชั่วเพิ่นสิแล้วภารกิจครอบครัวเพิ่นเนาะ
ชายที่ข่าวเราบอก
มีภารกิจจะกูละฝนตกกูก็ได้หนาไฟยานหนาไฟน้ำผัวกูแหลนมาเลย
กลับไปบ้านงานนี่เขา
ไฟช็อต
นะครับ เบิ่งบรรยากาศทั้ง ทั้งครัวแล้ว ก็กลับมาเบิ่งบรรยากาศทางงานเหมือนเดิม มาดูบรรยากาศทางงาน
น้องรู้ตากผ้าให้แม่บ่ ไปตากผ้าแม่เอาออกใส่กระตาไว้แล้วเด้อ แม่จ๊อบถ้าบ่มีแนวหอยลูกเอามาใหญ่ ข้างข้างนั่นเด้อ
เสียงใสขนาดท่านผู้ชม
โอ้พี่เด้พี่เด้ นี่ ฮะ โอ้นั่น นี่นี่ ท่านด้วยบุญคุณแมวกินไปเอาทั้งผีไปเอาลูก เออมันสิไปเสียค่าศพอยู่
บรรยากาศหน้าหน้างานศพ
เพราะว่าเฮียนี่
กับท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้มากก็สมควรนะครับ พี่น้องก็ ให้ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องจงประสบความสำเร็จท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ท่านผู้ชม อายุมั่นขวัญยืนนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็ให้พี่น้อง มีแต่ความสุข มีแต่ความสบายอกสบายใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดระฆังนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหมอลำเทิ่งนำนะครับ มื้อนี้ก็ให้ ท่านผู้ชมจงประสบความสำเร็จทุกๆอย่างครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกกูนี่จ้างเขาเฮ็ดกูขี่รถ